สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว ROM และก็ Ragnarok Mobile ทุกทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กับการแต่งตัวสไตล์โลลิต้านะครับ <laughs> โลลิต้าทุกคนโลลิต้าน่ารักแอบแบลแอบแบลนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะไปทำ quest วันที่สองของภาคต่อของ quest เดือนกุมภากันนะทุกคน เป็นเพจ quest พิทักษ์ช็อกโกแลตอะไรสักอย่างเลยแหละ ที่เมื่อวานเป็น quest ไปตีตัวตลกอยู่นั่นน่ะ ป่ากาเทมอ่ะแต่เราวันนี้เราไปทำกันต่อเลยครับ นี่ทุกคน เอ็น พี ซี น่ารักมากครับทุกคน เหมือนในการ์ตูนเรื่องช็อกโกล่าวานิล่าอะไรนั่นน่ะ ที่ว่าเป็นแมวสองตัวที่ชื่อช็อกโกล่ากับวานิล่า น่ารักมาก น่ารักมาก อันนี้เราจะต้องตีตัวอะไรนะ เนาะนี่ อันนี้ไม่พลาดทุกคน ไม่พลาดบอกเลย เมื่อวานนะพลาด พลาดแบบพลาดมากๆเมื่อวานแบบพลาดมากๆเลยทุกคน ด้วยความไม่รู้อะเนาะ ผมว่าหลายคนก็ต้องเป็นแหละ โอเคเรียบร้อยครับ ไป กลับกัน quest นี้น่าจะให้เราไปตีแค่ monster รายวันนะครับทุกคน แบบตีวันละตัวอะไรแบบนี้นะครับ quest ง่ายๆ สบายๆ สไตล์ ROM เกมที่เรารัก เดี๋ยวเดือนกุมภานี้ ผมยังไม่ลองแต่งตัวสไตล์นี่เลยทุกคน วันวาเลนไทน์เลย อันนี้ เห็นไหมทุกคน โลลิต้า เพิ่งกินข้าวอิ่มทุกคน โลลิต้า โลลิต้า เห็นไหม น่ารักไหม น่ารักอยู่นะ <laughs> แต่งเองอวยเอง เออ เนี่ย โลลิต้า สวยออก เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันเน้นเก็บบรรยากาศนะทุกคน โอเค ส่ง วานิลล่า ช็อกโกแลต โอเค เสร็จแล้ว นี่เลย quest เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้ว จริงๆ เสร็จแล้ว นี่ ใช่ไหม ยังไงก็ จบ ขอจบไปแล้วนะครับ ขอจบไปแล้ว <laughs> ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ quest วันนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ด้วยก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมเล่นเกม อย่างมีความสุขนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ บ๊ายบายครับ